<laughs> ผมลืมกดอัดทุกคน เวรแล้ว <laughs> เวรกรรม โอ้โหทุกคน โอ้โหผมอุตส่าห์เล่นแบบว่า ผมยิง snipe แบบสิบนัดโดนสิบเอ็ดนัดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรทุกคนผมไปเล่นโหมดใหม่แล้วกันนะ สวัสดีครับ วันนี้โบมีร้านเติม ยู ซี มาแนะนำเติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้าน RICHMAN SHOP เติมง่ายๆ นำเลข ไอ ดี และชื่อตัวละครนี้ไปที่ LINE แอด RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะ เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือเติมผ่าน Facebook Page RICHMAN SHOP มีหลายราคาให้เลือกคุ้มถูกปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะทำไมกูต้องทำเสียงอย่างนี้วะไอ้เหี้ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla Duck นะครับวันนี้ก็เราก็จะมาเล่นในโหมด Power Armor หรือว่าเป็นโหมดที่ผมเรียกว่า อ่าเราเป็นหน่วยสำรวจแล้วกันนะผมใน Attack on Titan นะผมก็เป็นหน่วย เอ้ยไม่ใช่ เป็นโหมดที่แบบว่าสามารถอัปเกรดเกราะ หมวกแล้วก็เป็นส่วนขาได้นะผมก็ในส่วนขาจะเป็นไอพ่นนะครับส่วน อ่าถ้าเป็นมือเอาไม่ใช่ถ้าเป็นเกราะมันจะรู้สึกว่าจะลด damage นะครับส่วนถ้าเป็นหัวมันจะเพิ่มมาเป็นปืนนะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นหมวกหรือว่ามันเป็นปืนนะแต่ว่ามันสามารถยิงปืนได้มันมันเป็นลูกซองไฟมากกว่านะซึ่ง ผมก็ลองไปเล่นมาสักแมตช์สองแมตช์แล้วก็ถือว่าเอาไว้ฝึกฝีมือได้นะทุกคนเพราะว่าคือเราสามารถตายและเกิดใหม่ในสองรอบนะคือเราหมดปัญหาเดิมๆที่ทุกคนเคยเจอนะผมเคยเจอกันหรือเปล่าครับปัญหาเดิมๆที่คุณเจอกันทุกวันเพื่อนไม่ชุบเพื่อนเรียกไม่มาเนี่ยก็คือสั่งมอสเบอร์เกอร์เพื่อนมาปุ๊บเรียกปั๊บมาปุ๊บอะไรเนี่ยเออเล่นเกมดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวผมลงที่แรกเลยก็แล้วกันนะผมซึ่งไอ้กลมๆเหลืองๆอ่ะมันจะมีไอ้อันนึงที่ว่ากดสแกนเรดาร์ซึ่งผมก็ไม่เคยกดนะทุกคน อ่าผมอาจจะไม่ได้มารีวิวอะไรนะคือเอามาเล่นเอามันมากกว่านะแบบนี้นะครับทุกคนก็ ถือว่าเป็นคลิปคลายเครียดดูสนุกสนุกเพราะว่ามันเป็นโหมดตายเกิดใหม่ผมแนะนำให้มาเล่นแบบว่าฝึกฝีมือแล้วกันนะแต่ว่าทำไมผมไม่มีอะไรเลยเนี่ย ผมไม่ได้อะไรเลยเหรอ อ่าใครที่อยากติดตามผมใน พี เอ็ม ซี โอ ซีซั่นสามทุกคนหรือว่าซีซั่นสองน่าจะซีซั่นสามนะครับก็ ไม่รู้ว่าผมจะได้เข้าหรือเปล่าก็เดี๋ยวลองดูก็แล้วกันนะรู้สึกว่าตัวเองเล่น drop ลงไปเยอะเลยแหละ อ่าโอ้โหผมฟาร์มมาไม่มีปืนเลยเหรอ โอเคข้างหน้าเราตัวนึงน่าจะ bot นะ น่าจะ bot แหละ อ่าซึ่ง เดี๋ยวผมเก็บนาโนคริสตัลด้วยนะครับเอาไว้ไปอัปเกรด อือหือไม่โดนเลย แม็กน่าจะน้อยเกินไปหรือว่าผมคุมไม่ดีเนี่ย ขวาตัวหนึ่งนะน่าจะอยู่ชั้นหนึ่ง ชั้นสองละ โลแล้วละเดี๋ยวผมชาร์จเลยก็แล้วกันนะผมก็ในโหมดนี้เราพอเราตายปุ๊บเราก็เกิดใหม่ได้นะมันก็คือเหมือนกับเครื่องบินมาส่งเราเหมือนปกติเลย เสียงปั๊มนะเดี๋ยวเราชาร์จเลยก็แล้วกัน What อะไรวะเนี่ย ถือว่า รีวิวเกิดใหม่ก็แล้วกันนะทุกคนถือว่าผมตั้งใจนะเมื่อกี้ เราเลือกจุดลงไม่ได้นะเพราะว่ามันจะมาส่งเมืองที่เราตายเมื่อกี้นะครับทุกคนโอ้ยเต็มเลย โอ้โห อืมผม แล้วไม่เข้าใจนะว่าทำไมตอนปล่อยลงมาต้องเอาลูกซองให้ผมด้วย ไป แตกไปก่อน โห เยอะจัด เยอะมากเลยทุกคน ซ้ำก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว อืม คือมันเยอะมากเลยทุกคน ก็เอาไว้ฝึกนะ โอ้ใจเย็นใจเย็น ผม ลูกซองนั่นแหละ หนักก่อนเลย ขึ้นมาแตก ขึ้นมาแตกอะ โห เยอะมากทุกคน คือเขานัวกันเยอะมากเลย ก็เวลาเล่นผมแนะนำว่าอย่าอยู่ชั้นดาดฟ้า เพราะว่าคนมันขึ้นมา อ่ะ คนมันลงมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีตายเกินไง มาอีกแล้ว ข้างหลังผม โอ้โห มาเป็นฝนเลยไอ้พวกนี้ คือมันเยอะมากเลยทุกคน ไม่ตายอ่ะ โอ้โห โอ้โห ลูกซองบั๊กแน่เลย ผมปั๊มยาก่อนนะ โอ้โห ไม่ไหวทุกคนเยอะเกิน มันน่าจะโลนะ โห ชุบกันอยู่ คือเยอะมาก โอ้โห ตรงนี้ เยอะจริงอะไรจริง ไม่ติงนังเลย อืม โอเค พอได้แล้วมั้งเพื่อน พอเหอะ สิบตัวเนี่ย พอเหอะ เพื่อนเอ้ย ข้างๆผมเหรอ หรือว่าตึกผมนะ อืม ไม่เข็ดจริงๆเลยนะ ไอ้พวกนี้เนี่ย ผมยิงสิบรอบแล้ว สิบเอ็ดตัวแล้วทุกคน เขายิงชั้นสองผม ผมแน่เลย ผมเอาเลยนะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วทุกคน อือหือ เยอะจัด นัวมาก ก็ทุกคนลองคิดดูดิ คือมันตายเกิดได้แบบ แบบว่าเยอะมากเลยอะ ไอ้คนลงมา นี่ไง โอ้โห ผมละอย่างเชื่อเขาเลยนะ ผมออกเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวผมไปหารถก่อนนะ หรือว่าเราไปแจมก็ดีทุกคน อืม ผมว่าเราไปแจมเขาดีกว่า เขาน่าจะงัดกันอยู่ มือที่สาม บางคนถามผมเยอะมากนะว่ายิงลากตัวไง ผมแนะนำว่าแบบ อ่า แบบว่ากะเผื่อไว้สักนิดนึงอะนิดเดียวพอนะ โอ้ยข้างหลังยิง เนี่ยมันก็ฝึกได้อย่างหลายอย่างนะทุกคนก็คือลองมาเล่นโหมดนี้นะ ผมมันเอาไว้ฝึกรีเฟกก็ได้นะ แบบว่าคนลงมาด้านหลังเราแล้วก็หันกลับมายิงอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ โอ้ยมีอีกตัวหนึ่ง ผมว่าผมสู้เขาได้วะถ้าเขาไม่ใช้ลูกซองนะ เดี๋ยวลองดู step ผมนะ คือผมว่า step ผมได้แหละ แต่ถ้าเขาไม่ใช้ลูกซองนะ นั่นไง <sighs> หัวจะปวดเลย เดี๋ยวผมมาล้างแค้นเขาก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยกำลังจะออกด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาก่อน เขารับเพื่อนแน่ ไปไหนครับ อืม ไป เอาเลยแล้วกันนะทุกคน โอเค อันนี้การ์ดเกิดผมหมดแล้วนะ คือถ้าผมตายอีกรอบนึงก็คือจบเลย อันนี้จะเป็นที่แลกชุดเข้าหน่วยสำรวจนะผม หรือว่าเราจะเป็นหน่วยสำรวจกันนะทุกคน โอเค ผมแลกมาได้สามอันเลยนะ เพราะว่าผมมีทั้งเขาเรียกว่ามันเป็นใบ ใบพิมพ์เขียวกับไอ อ่า คริสตัลนาโนนะครับ ก็เอามาแลกกันได้นะ วงบีบแล้วเหรอ โอ้โห เดี๋ยวผมไปเลยดีกว่านะ เนี่ยเนี่ยไอเนี้ยไอที่ผมบอกว่ามันเป็นเหมือนเป็นลูกซองไฟอะ เดี๋ยวเราไปเป็นไทยเอ้ยข้างหน้าตัวหนึ่ง ไปทุกคนใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ แต่เหมือนในเซิร์ฟจีนมันมีนะแบบเป็นเหมือนพวกที่พวกเอเลนกับมิคาสะใช้กันนะเขาเรียกว่าเครื่องไอ้คนอีกละ เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติใช่ปะ ผมโคตรชอบเลยอะ ผมว่าจะซื้อเกมมาเล่นอยู่นะทุกคนจะดูปะ <laughs> จริงๆนะ แต่มันเกมมันแพงมากเลยพันเก้ามั้ง กลัว เล่นแล้วไม่มีใครดูอีก ข้างหน้าตัวนึงเนี่ย เวลายิงก็ลากตามไปเลย ก็เผื่อไว้สักนิดนึงพอละ ข้างหลังผมตัวนึง มา ไปแล้วครับผมตื้อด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 ื้อลูกซองดีกว่า อืมโคตรเท่เลยทุกคนโอ้โห มันคือมันเท่เกินนะ โอ้โหมันจะเท่เกินหน้าเกินตาผมไม่ได้แล้วว่ะ ผมเล่นเองนี่ว่ะโอ้โหชมเองเล่นเองตบเองด้วยฮะ ช่วงนี้อาจจะเงาเงาหน่อยนะครับทุกคนก็อาจจะมีมุกอะไรเสริมแทรกมานิดนึง เฮ้ยไปเลยครับผมตื้อดื้อดื้อตื้อเอ้ยไม่ติดตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อ รู้สึกว่ามันจะสูงขึ้นมานิดนึงนะทุกคนเวลาลำบูทขึ้นไปผมคิดว่ามันจะเป็นแบบแนวแบบลาบไปเลย ไปไหนเอ่ยจ๊ะ อื ม เดี๋ยวรอ Attack on Titan เข้ามาก่อน มันจะฟีดกันด้วยแบบว่า ถ้าฟีดนี่ผม ผมเติมแน่เลย เฮ้ย ข้างหน้าตัวนึง รอนะผม โอเค โอ้โห ทำไมเรายิงโดนเอาโดนเอาด้วยวะทุกคน ไป ต่อครับผม เหลือสามตัวแล้วเหรอ ตื้อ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 โอ้ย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 ใจเย็นครับผม ใจเย็นนะ โอ้ย ข้างหลังตัวนึง เดี๋ยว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  โอ้โหผมไปก่อนละ Attack on Titan ไป ไปแล้วครับ อืม มา ยังงงอยู่นะ มันบินมาจากไหนนะ <laughs> โอเคนะทุกคน เหลือสองตัวละ ซ้ำก่อน โอเค นะผมล่าเลยก็แล้วกันนะครับ เหลือ เหลือสามตัวเหรอ ไปเลยก็แล้วกันนะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห น้องงู อีกสองตัวไปไหนเอ่ย นี่ไง ด้านหลังผม โอเค หมดตี้นะครับ อีกตัวหนึ่งหายไปไหนเนี่ย อ้าว ตายเลยเฉยเลยทุกคน โอ้โห ก็ขอบคุณมากนะครับผมทุกคนที่ดูจนจบนะผมก็ผมแนะนำว่าให้มาฝึกเล่นโหมดนี้ก็ได้นะครับ คือมันเหมือนเอาไว้ฝึก ฝีมือแบบว่าเล็กๆน้อยๆนะครับ คือเราตายแล้วเกิดใหม่ได้สองรอบครับ คือมันก็ดีกว่าเราไปเล่นลงแรงนะ ก็ผมแนะนำว่าลองมาเล่นโหมดนี้กันดูก่อนนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็ say goodbye เจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบายนะครับ